สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้เราจะมาผมทำกิจกรรมครับผม ตอบนะผมตอบคำถามที่ทุกคนเคยถามมาครับผม เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม พี่ชอบแซนตัวไหนมากที่สุดคะ ผมชอบ เฟลครับชอบสัตว์อะไรมากสุดหมากับแมวครับ พี่ Undertale AU ไหนครับก็เป็น AU ไงครับ พี่ชอบ Asriel ใน AU ไหนคะก็ UT นี่แหละ ถามว่าพี่ชอบอาหารอะไรมากสุดพิซซ่าครับ เครื่องดื่มก็ชอบน้ำไงครับถามแปลกๆเนาะการใส่ชุดเป็นไงเรื่องของกูครับ จะทำคลิปอื่นนอกจาก Undertale ตัวนี้ผมแล้วจะทำ Undertale ตัวของไทยไหมไม่ทำครับเพราะว่าประเทศไทยยังไม่มี Undertale ครับใจเย็น แล้วก็ อิงแซนกับเออร์แซนใน AU ไหนครับ Anti Void ครับแซนมิกิ AU มีหลาย AU ครับ อ้าวมีคนละเมิดกฎเราแล้วครับ
มีคนเดียวมันจะมีคล้ายๆกับแกมินิ
ผมเคยเตือนแล้วนะผมว่าอย่าตอบคอมเมนต์แทนผมนะครับ
มันเป็น แบบมันเป็นแบบทรงแบบพี่อยู่ใช่ไหมแต่มันจะเป็นเพชรรอบตรงข้างล่าง
เนี่ยผมเราก็ผม
มันมีข้อมูล
จะทำการบล็อกผู้ใช้งานนะผม
ไม่ใช่เคสมันจะคล้ายๆกัน
เนื่องจากว่าครับผมเขาทำผิดกฎกติกานะผม
คล้ายๆกับเซ็กเคสแต่ว่ามันไม่ใช่
ผมเคยบอกแล้วนะผมว่าอย่าตอบคอมเมนต์แทนผม
ไก่เอาไหม
แยกกันเป็น
หน้ามันเลอะมะจะทำไหม ไม่ก็จับไม่ถึงเสื้อไม่
ช่างมันเถอะนะ
ใช่ คิดไม่บูมาช่าง
มีทุกคนไทยสร้างแซนหรือยังครับยังครับผมยังไม่มีครับ พี่ อย่าบล็อกหนูนะครับกูจะบล็อกมึงครับ คือ เดี๋ยว คือกูเสียเวลา1 นาทีกับเรื่องไร้สาระมาเยอะแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถาม พี่ชอบแอสเรียลใน AU ไหนผมชอบ Undertale ครับ พี่อายุเท่าไหร่ผมอายุ14ครับถามว่าพี่ชอบอะไรมากก็กดตอบไปแล้วนี่หว่า จะทำคลิปอื่นนอกจากอันนี้ไหมผมคำตอบคือเรื่องของกูครับ ก็อิงแซนกับเออร์แซนใน Anti Void พี่ตั้งเป้าหมาย Subscribe ไว้เท่าไหร่ครับ พี่แล้วพี่เคยชักว่าวไหมก็สมัยเด็กก็เคยนะผม ชักบ่อยมากครับผมก็ลมมันดีครับผมสมัยก่อนผมก็ไปอยู่ที่ บ้านย่าบ้านยายก็ชอบเล่นนะผม <laughs> ไม่รู้ว่าอะไรแล้วมึงมาทำไมวะเนี่ย ใส่หัวไปดิ พี่เกิดเดือนอะไรสิงหาครับเล่นเกมชอบเล่นเกมอะไร Minecraft ครับ พี่หน้าตาพี่เป็นไงเรื่องของผมครับ ผมวางอ๋อแล้วก็นี่ผมอยากให้วาง Facebook ไว้ใต้คลิปอะก็ผมก็วางไว้ตลอดนะผม ที่พี่ดูมาแซนตัวไหนเก่งที่สุดก็น่าจะเป็นบิวแซนไม่ก็อิงแซนครับขอประวัติตัวอื่นที่ไม่ใช่แซนเช่นปาเปรัส ไม่ครับ Underworld ได้ไหมครับไม่ครับพี่ชอบแอสเรียลใน AU ไหนก็ผมชอบในทุกๆ AU ครับ พี่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงผู้ชายครับยังไม่มีแฟนครับก็อายุ14ครับ ขอไลน์ได้ไหม ก็ให้ไปแล้วครับ คนไทยสร้างแซนยังครับ ส่วนไอคำถามนี้ไม่ตอบมันยาวครับ พี่แซน Undertale ยังไงครับ ผมงงกับคำถามมากครับ พี่ชอบแซนตัวไหนมากที่สุดครับ Fell ครับผม1 บวก 1ได้เท่ากับเท่าไหร่ อ๋อ เท่ากับหน้าต่างครับ คิดเอาเองนะ ถามอะไรหน่อยเดี๋ยวนะคะ ถามอะไรอะครับ